มีกี่คนในที่นี้ครับที่อยากจะมีรายได้ที่มากขึ้น ร่ำรวยและก็เจริญเติบโตในทางธุรกิจและชีวิตของคุณมากขึ้น แต่สิ่งนั้นจะต้องใช้ความคิดครับ และความคิดคือพลังงาน และวันนี้เราจะพูดกันในเรื่องของความคิดที่เกี่ยวกับพลังงาน ที่จะไปสร้างการเงินร่ำรวยให้กับคุณนะครับ ความคิดก็คือพลังงาน พลังงานก็คือสิ่งดี การที่คุณเนี่ยจะมีเงินมากขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น มันจะต้องใช้พลังงานอย่างมาก ในการที่จะมาเปลี่ยนแปลงมันครับ เพราะว่าพลังงานที่ต่ำเนี่ยความชาญฉลาดทางปัญญาย่อมต่ำตาม การกระทำเนี่ยก็ย่อมต่ำตาม เพราะฉะนั้นมีคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิต แต่พวกเขาส่วนมากก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะต้องเปลี่ยนพลังงานของเขา จงบอกกับตัวเองนะแต่วันนี้เป็นต้นไปว่า ฉันเนี่ยจะเต็มที่กับพลังงานของตัวเอง 100% ทุกครั้งที่ฉันเนี่ยลงมือทำอะไรก็ตาม ทุกครั้งที่ฉันปรากฏตัวต่อโลกก็ตาม เพราะฉะนั้นทำให้พลังงานสูงเนี่ยมันกลายเป็นนิสัยของคุณ เพราะว่าพลังงานสูงเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อนิสัยของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ชีวิตและความคิดด้วยพลังงานสูงทุกวัน คุณจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ และที่สำคัญคนส่วนมากเนี่ยมักจะใช้ความกลัว ความสงสัยในการเปลี่ยนแปลง พลังงานของความกลัวและความสงสัยเนี่ยก็สามารถใช้ในการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดแย่ คนส่วนมากใช้ชีวิตด้วยการโฟกัสเศรษฐกิจข้างนอก โฟกัสไปที่โลกข้างนอก อยากจะให้โลกข้างนอกเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างตามใจเรา มันคงเป็นไปไม่ได้ครับ อนาคตเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมากๆเลยนะครับ และแน่นอนว่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่มากมายเช่นเดียวกัน ในทุกยุคทุกสมัย ทุกอย่างเปลี่ยนไปทุกวินาที ทุกนาที ทุกวันและทุกเดือนทุกปีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเรียนรู้ที่จะใช้ความกลัวมากกว่าการใช้ความกล้าและมีพลังงานสูงเนี่ยสิ่งสำคัญคือคุณแทบจะคาดหวังผลลัพธ์ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอะไรล่ะที่มันจะเจ๋งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปสู่ระดับถัดไป แม้คุณไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณใช้ความกลัวและนั่นแหละครับ คุณต้องรับผิดชอบกับความกลัวของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรับผิดชอบมันด้วยการใช้ชีวิตในโหมดพลังงานสูง มีความคิดในโหมดที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นใครล่ะจะรับผิดชอบชีวิตคุณก็คุณอีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ความกลัวในการเดินทางสู่ความสำเร็จ หรือว่าความคิดที่มีพลังงานสูง ในการเดินทางสู่ความสำเร็จ คุณเท่านั้นที่เป็นคนรับผิดชอบกับชีวิตคุณ ให้คุณพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับว่าฉันรับผิดชอบกับชีวิตของฉัน ทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงมีความคิดแย่ๆหรือว่ามีพลังงานที่ต่ำมากๆครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพยายามจะไปควบคุมโลกข้างนอกนั่น และคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ควบคุมตัวเองเลย จำไว้เลยว่าเราไม่สามารถควบคุมข้างนอกได้ แต่เราจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้ เพราะว่าการที่คุณจะไปสู่ที่สูงขึ้น คือมีรายได้ที่มากขึ้นสำเร็จมากขึ้น จะต้องเล่นให้เต็มที่ 100% และการเต็มที่ 100% จะต้องใช้ความคิด ซึ่งเป็นพลังงานที่สูงมาก 100% เช่นเดียวกัน คุณจะต้องรับผิดชอบทุกพลังงานที่คุณปล่อยออกไป รวมถึงสร้างขึ้น คุณจะต้องลงมือทำมากกว่าที่จะไปมัวนั่งโฟกัสว่าโลกภายนอกจะยอมเปลี่ยนอะไรเพื่อตัวฉัน บางคนทำงานหนักก็ยังถังแตก แน่นอนครับ แต่บางคนก็ทำงานน้อยลง แต่สามารถมีความมั่งคั่งที่มากขึ้น การที่คุณโฟกัสด้านที่ให้ความทุกข์กับการที่คุณโฟกัสด้านที่ให้ความสุข มันก็มีพลังงานแตกต่างกันนะครับ ความทุกข์ที่เราเนี่ยมัวแต่โทษเศรษฐกิจ มัวแต่โทษทุกคนทำให้เราเนี่ยมีพลังงานที่ต่ำแต่ความสุขที่เราเนี่ยมัวแต่ควบคุมตัวเองมากกว่า ที่จะไปใฝ่หาว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นแล้วฉันค่อยลงทุน เศรษฐกิจจะดีขึ้นแล้วฉันค่อยไปพัฒนาตัวเองก็ได้ แน่นอนครับ ความสุขมันต่างกัน พลังงานมันต่างกัน เพียงแค่คนสองคนเนี่ยคิดต่างกัน คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมชีวิตคุณเนี่ยมันไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสความสุขหรือทุกข์มันก็จะส่งพลังงานให้กับคุณเช่นเดียวกัน คุณจะต้องถามตัวเองว่าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะไปที่จุดไหนกันแน่ของชีวิต คุณต้องการอะไร คุณจะต้องใช้เครื่องมืออะไรกันแน่ และในการที่จะไปสู่จุดนั้นก็ต้องใช้พลังงานที่เยอะมากๆ และมีความคิดที่มีพลังงานสูง มีความชัดเจน หากวันนี้คุณมีเงิน แต่ว่าความสัมพันธ์มันแย่ พลังงานแย่ ชีวิตคุณก็แย่ตามไปด้วยครับ อะไรคือสิ่งที่คุณจะใช้ในชีวิตคุณ เพื่อเปลี่ยนจากจุด A ไปยังจุด B คือจุดที่ชีวิตอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่คุณต้องการ แต่คุณเนี่ยจะย้ายไปสู่จุดที่คุณร่ำรวยมีเงินมากขึ้นคำตอบเดียวก็คือใช้ความคิดที่มีพลังงานสูง 100% พลังงานสูงเท่ากับเงินมากครับ พลังงานคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยกลายเป็นจริงได้ทำให้ความฝันคุณเนี่ยกลายเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จ เรื่องเดียวที่คุณจะต้องฝึกคือการมีพลังงานสูง เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปจงบอกตัวเองว่าฉันจะรับผิดชอบกับทุกพลังงานที่ฉันคิดที่ฉันเชื่อและฉันลงมือทำอะไรที่มันคอยหยุดยั้งคุณไม่ให้เชื่อ หรือว่าคิดหรือทำตามปรารถนาที่คุณต้องการ สรุปก็คือความคิดที่มีพลังงาน ความคิดที่ไร้พลังงานเนี่ยย่อมไม่ก่อเกิดอารมณ์ที่สมดุลต่อการลงมือทำย่อมไม่ก่อเกิดความเชื่อที่สมดุลต่อการลงมือทำเพราะฉะนั้นเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอะไรมันฉุดรั้งคุณอยู่ นั่นแหละครับ พลังงาน คุณจะต้องรับผิดชอบกับพลังงานที่คุณสร้างขึ้น รวมถึงไขว่คว้ามันมาด้วย เพราะฉะนั้นพิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับ ฉันรับผิดชอบความคิดที่มีพลังงานของฉัน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ